สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะคะ สู่ร้านอาหารเจ้เหมียวทะเลสดของดีแห่งหาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรีค่ะ วันนี้เราจะพามาสัมผัสบรรยากาศของร้านและอาหาร signature ของร้านค่ะ สำหรับร้านอาหารเจ้เหมียวทะเลสดนะคะ ก็เกิดจากการที่เรารักวิถีชอบทานอาหารทะเลสดค่ะ ซึ่งเราคัดสรรเมนูทุกอย่างที่จะมาแนะนำ กับท่านผู้ชมในวันนี้นะคะ ค่ะ ถึงเวลาอร่อยกันแล้วนะคะ มาทะเลก็ต้องทานอาหารทะเลนะคะ เมนูแรกของร้านค่ะ เราจะแนะนำค่ะ ไข่ฟูปูหลบในค่ะ ข้างในเป็นเนื้อปูล้วนๆนะคะ ทานกับน้ำจิ้มที่ทำจากแอปเปิลเขียวค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆราดไปบนเนื้อไข่ฟูนะคะ รับรองเด็ดค่ะ เมนูกุ้งซอสมะขามค่ะทำจากกุ้งแชบ๊วยนะคะ จากท้องทะเลหาดเจ้าสำราญเลยค่ะ ราดด้วยน้ำซอสมะขามชุ่มๆนะคะ เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ ตามด้วยหอมเจียวค่ะ อร่อยเด็ดค่ะ ปลาเก๋าสามรสค่ะ ปลาเก๋าไซส์ประมาณกิโลนึงนะคะ ราดด้วยน้ำน้ำซอสสามรสนะคะ หวานนิดๆ เผ็ดหน่อยๆค่ะสำหรับคนไม่ชอบทานเผ็ดมากค่ะ เมนูนี้ก็ถือว่าเด็ดค่ะ กรอบอร่อยค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่ชอบทานหอยนะคะ แนะนำเลยค่ะ หอยเชลล์อบเนยค่ะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดของร้านนะคะ จากมะนาวแท้ๆเลยนะคะ รสกลมกล่อมค่ะ รับรองลูกค้าจะติดใจค่ะ แซ่บค่ะค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่ชอบทานอาหารรสจัดนะคะ แนะนำเมนูเลยละค่ะปลาดุกทะเลผัดฉ่าค่ะ เผ็ดเผ็ดรสจัดละค่ะปลาดุกเนื้อเด้งๆนะคะ เพิ่งมาจากเรือหาดเจ้าสำราญนะคะ เรือชาวประมงหาดเจ้าสำราญนะคะ สดๆใหม่ๆเน้นๆเลยค่ะ ขอแนะนำค่ะค่ะ อันนี้ก็เป็น signature ของร้านนะคะ เมนูยำสามไข่ค่ะ ไข่ปู ไข่แมงดา แล้วก็ไข่ปลาค่ะ ลูกโตๆเลยนะคะ อันนี้ก็อร่อยค่ะ ขอบอกค่ะ มาถึงร้านอาหารเจ๊เหมียวทะเลสดนะคะ เมนูนี้ขาดไม่ได้ค่ะ ปูม้านึ่งค่ะ เนื้อปูสดๆเลยค่ะ เพราะว่าเราเอามาจากท้องทะเลเรือชาวประมงพื้นบ้านหาดเจ้าสำราญนะคะ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดมะนาวแท้ๆค่ะ และนี่คือ signature ของร้านอาหารเจ๊เหมียวทะเลสดค่ะ สำหรับช่วงวิถี New Normal นะคะ อยากให้ลูกค้ามั่นใจในความสดสะอาดของร้านอาหารของเราค่ะ ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่ชอบทานอาหารทะเลสดๆนะคะ เราขอฝากร้านอาหารเจ๊เหมียวทะเลสด ติดทะเลหาดเจ้าสำราญค่ะ เพชรบุรีค่ะ ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะ เดินทางแค่ประมาณสองชั่วโมงเองค่ะ รับรองได้รับความสดอร่อยที่นี่ค่ะ